สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกมมือถือ My Dear Farm นะครับผมเป็นเกมสบายๆน่ารักน่ารัก เกมทำฟาร์ม เล่นสบายตาเลยนะครับผมสีออกมันก็เป็นเกมเล่นสบายนะ โอเค เดี๋ยวพี่ก็มาสร้างตัวก่อน อันนี้มันไม่มีเลือกเพศนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกทรงผมเลย ว่าจะไปเพศไหน โอเค เราก็เลือกทรงผม เลือกชุด โอ้โห <laughs> มีงูออกมาจากหัวใจแล้ว เอาว่ะ แล้วก็อันนี้ เออ ทำสวน นี่สีต้อง นี่สีผม โอเค ชื่อ ไอ ดี นี่ชื่อ อืม จัดไปชื่อ ต้องลบก่อน Cameraman นี่ ได้ไหม ปึ๊บ โอเค อันนี้พื้นหลัง Sweet Farm Cameraman Farm ไม่เอา Sweet จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ซี เอ โอเค Cameraman Farm จุดไป Confirm เริ่มเลย โอเค เริ่มแรกมาเขาก็จะให้เราสร้างที่ปลูกเหรอ โอเค สร้างก่อน เฮ้ย ภาพค่อนข้างน่ารักเลยนะผม แนวสบายสบายตา กดจิ้มที่ตัวเราหนึ่งที อือหือ แล้วก็จะให้เรารอเวลา โอเค ปึ๊บ กดขุด ขุดดิน ใช้เงินหมดเลย สร้างเพิ่ม ก็บวกหนึ่ง สร้างเพิ่ม โอเค เพิ่มเสียงหน่อย โอเค เสียงเกมดังไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจละ เบาหน่อยดีกว่า <laughs> เสียงเพลงเกมในอาจจะโดนลิขสิทธิ์ นั้นเราเบาไป เปิด ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดเหรอ ตอนนี้มีให้หนึ่งอันเป็นอะไรเนี่ย ผักกาดเหรอ เดี๋ยวเราปลูกผักกาดปึ๊บนี่ แล้วก็ลากคลิกค้าง ลากนิ้วค้างได้เลย โอเค แล้วก็รดน้ำเหรอ เอาให้เรารดน้ำนี่ไง จิ้มหนึ่ง เฮ้ย มี <laughs> ผักน่ารักจัด มีลูกตาด้วย โตไวเกิน ใช้น้ำอะไรรดนี่อ่ะ อือฮึ นี่ไงคือคือไม่ได้มีตั้งค่าเลยก็นะ ปิดเสียงได้ไหม ไม่ได้ โอเค โอเคโอเคโอเคตามนั้นไม่ได้ก็ไม่ได้ ประกาศปรึง เออแล้วให้เราทำอะไรต่อ อันนี้ขาย อ๋อมี shelter ขายของใช่ไหม นี่ไงเราก็จะได้ เงินได้ ticket แล้วก็ ปลดล็อกพืชนี่ไงเลเวลขึ้นแล้วเป็นเลเวลสอง โอเค อืมฮึ จึ๊บ ก็เออนี่ไงมีของให้ขายอันนี้คือของตกแต่งใช่ไหม ให้เราซื้อบ่อน้ำเหรอจัดไปอ้าวราคาศูนย์ เอาลดราคา กดครับคุยกับ นี่ไง แล้วก็ลากมาวางได้ตกแต่ง บ่อน้ำต้องอยู่ตรงนี้นี่อยู่หน้าบ้าน หมุน เอ้ย โอเค นี่โอเค เราตอนแรกมาก็จะสอนเราเล่น เป็นสไตล์เกมมือถือจะมีระบบสอนเราก่อน ก็เออมันก็เกือบทุกเกมอะนะ <laughs> โอเค ตัดต้นไม้ ดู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 นี่คือ นี่ไงให้เราปลูก หนึ่งบาท สามสามต้นโอเคนี่ก็คือเราซื้อแล้วใช่ไหม แล้วก็กด กดกดกดตรงนี้ใช่ไหม นี่มีอะไรบ้างเนี่ย ก็มีพืชมีดอกไม้มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอ้ที่เราขายของ ปลดล็อกตามเลเวลอ๋อนี่ดอกอ๋อนี่ไงดอกไม้ นี่ไง โอเค เราซื้อไปแล้วนี่ ต้นไม้อ่ะนี่ไงอ๋อต้องคลิกตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไงปลูกครับ ก็จะโตนี่ไงเราขุดเพิ่มได้แล้วมันใช้ตังค์นะใช่ไหมตอนขุด มันขึ้นไหมว่าใช้เท่าไหร่ นี่ยังขึ้นบาทเดียวอยู่ เดี๋ยวเราขุดไปก่อนแล้วกันนี่ไง เราขุดทั้งเก้าช่อง ขยายไป ขยายไปนี่ไงใช้ตังค์เพิ่มแล้ว ขยายไปเราจะได้มีเงินเยอะๆเฮ้ยไม่ได้รดน้ำก็โตด้วย เก็บเก็บเก็บ ก็คลิกตรงนี้หกต้นใส่ โอเค เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำรดน้ำรดน้ำกดคลิกไปเลย บอกแล้วว่าเกมสบายตาจริง นี่แล้วก็รดจุ๊บเรียบร้อย อันนี้เป็นที่ขายของสามารถอัปเกรดได้ อัปเกรดเอาย้ายอันนี้ย้ายไม่ใช่อัปเกรด อืมอันนี้เหรอ เย้ยหาย กดผิด นี่ <laughs> เอาไว้ โอเคเก็บก่อน เก็บเก็บเก็บนี่เร็วอัพเร็วอัพมีคลัง คลังเต็ม โอเค เดี๋ยวเราต้องไปซื้อในส่วนของ อันนี้เรามีแล้ว อือฮึ เราต้องไปซื้อผักไอ้นี่พืชเพิ่มนี่ไง เก้าต้น เอาตังหมด <laughs> ตังพบหมดนี่ไงขายขายใช่ปะขายไปแล้วใช่ปะ ขายไปห้า อ๋อขายได้ทีละห้าโอเค อ๋อก็ปลูกเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพอหลังๆก็จะมีต้นไม้เพิ่มมา แล้วมันก็จะใช้เวลาในการปลูกนานขึ้น โอเคตามนั้น กดคลิกคลิกรดน้ำ ถอนพืชทิ้งอีกแล้วกดผิดขอไป หายไปเลย อันนั้นใครมายืนอยู่หน้าบ้านฮัลโหลอ๋อจะเอากระหล่ำเหรอ ขายให้เลยครับผมมีเยอะมีเยอะนี่กระหล่ำอีกขายให้เลยเฮ้ยเอาว่ะมาจากไหนเนี่ย เลเวลสามแล้วสามารถปลูกแครอทได้ เอ๊ะ มีเงินหกสิบ ลดลด ขยายพื้นที่เงินเยอะก็ขยาย ขยาย ขยายอันนี้คือให้เราซื้อพื้นที่เหรอใช้เจ็ดสิบสอง เราก็จะปลดล็อกบ้านโอ้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่ โอ้ใหญ่มาก น่าจะได้น่าจะปลดได้หมด ใช่ปะน่าจะปลดได้หมดเพราะว่ามันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมฟาร์มของเรา เฮ้ยเอาเรื่อง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขายเอาตังค์ เดี๋ยวเรามาซื้อแครอทปลูกกัน ดอกไม้ยังปลูกไม่ได้เลยนี่คลิกที่ตรงนี้ โอ้ สิบเลยเหรอ โอเคหมดเลยแล้วกันเราจะปลูกแครอทแล้วก็ ปลูกนี้ด้วย เอาให้หมดโอเค วันนี้ต้องรวย แล้วก็นี่แครอทห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคแล้วก็กระหล่ำ เจ็ดอันจุ๊บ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  เดี๋ยวรดน้ำ รดน้ำรดน้ำรดน้ำ จุ๊บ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  เฮ้ยเอาวะเดี๋ยวรอโต พอจิ้มไปอ๋อหนึ่งนาทีโตอันนี้ก็จะเป็นอ๋อหนึ่งนาทีอันนี้สองนาที มีคนมาซื้ออ๋อไปแครอทยังไม่เสร็จเลยครับรอสักครู่นะครับ เอากระหล่ำไปก่อนโอเควิ่งไป นี่ไงกระหล่ำโตแล้วตึ้งๆมีลูกตาด้วยโคตรน่ารักบอกเลย ของในคลังไม่มี อืม ของตกแต่งไว้ก่อนตอนนี้ ตอนนี้มีสี่ รดน้ำให้ จุ๊บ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  โอเค อันนี้ อืม อันนี้ของตกแต่ง ใช่ไหม ใช่ ใช่ ของตกแต่ง กองฟาง อือฮึ อันนี้ทางเดิน นี่ไงที่เพิ่งปลดล็อกมา จุ๊บจุ๊บ เป็นรั้วกั้นแน่เลยเนี่ย แต่เรายังไม่ตกแต่ง เรายังตังน้อยอยู่ นี่เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เก็บเลเวลครับผม ปลูก ปลูกมาแล้วก็ขาย นี่ ขาย ปึ๊บ มีคนมาก็ขาย เดี๋ยวแครอท แครอทยังไม่โต โอเค เราได้เงินมาสร้างต่อ เหลือกี่ช่อง สิบเอ็ด ช่อง โอเค ซื้อหมดเลยแล้วกัน สิบเอ็ด ช่อง นี่ เราก็ซื้อ สิบเอ็ด ช่อง โอเค ออกมาแครอทโตไหม ยังไม่โต ปลูกก่อน กะหล่ำปลี โอเค รดน้ำ ปึ๊บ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  นี่ คลิก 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 แครอทโตยัง อีก สิบสาม วิเราจะได้แครอทมาแล้ว เป็นครับผมเกมค่อนข้างน่าเล่นนะครับ ภาพสบายตา เล่นเพลินๆ ปลูกผักไปเรื่อยๆ เก็บเลเวล โตแล้วน้องแครอท เป็นไง บอกเลยน้องอย่างน่ารัก จึ๊บ กด กด เก็บแครอท ได้เท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย เลเวลสี่เลย นี่ไงมีดอกไม้มาแล้ว ดอกทิวลิป สีแดง โอเค เดี๋ยวรดน้ำก่อน รดน้ำก่อน จึ๊บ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  โตมาต้องได้ผลผลิตที่ดี ขายก่อนเลยแครอท นี่ เอาไป เอาไปเลยครับ แครอทรอนานไหม ขออภัยด้วย นี่ไงแล้วก็ขายตรงนี้ ได้เท่าไหร่ คุ้มเงินไหม โอ้ย คุ้มอยู่ แครอท เราก็ปลูกแครอทต่อ แล้วก็รอโต แล้วก็ขาย วนเวียนไปเรื่อยๆ เหมือนจะมีดอกไม้ อืม นี่ไง สิบบาท คลิปหนึ่ง ซื้อสองต้น โอเค สี่ได้ไหม สี่ แล้วก็แครอทอีกหก โอเค เก็บก่อน เก็บก่อน จึ๊บจึ๊บ ปลูก แครอท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบกดผิด นี่ไง แครอท นี่ต้องลากมางี้ โอ้ มันลากโดนข้างล่าง <laughs> พลาดพลาดพลาด โอเค ปลูก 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 แล้วก็ เอ่อ ที่ขายมันมีเวลาจำกัด ปลูกดอกไม้ปลูกยังไงวะ เดี๋ยวกันนะ ต้องวาง ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เริ่มที่ดอกไม้นี่ไง อ๋อเป็นกระถาง โอเค อันนี้ต้องซื้อก่อนถึงจะขยายได้ งั้นเราปลูกแค่สองก่อน เดี๋ยวเรารอขยายตรงนี้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองอือฮึ แต่เราวางเลยก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายเอาใช่ปะย้ายได้นี่ไงจะย้ายได้ โตทุกโตทุกสิบนาที อืม แครอทยังซื้อไม่ได้ซื้อนี่ก่อนก็ได้ ปลูกนี่ก่อนเอามาทำทุนก่อนตอนนี้เงินเราจน โอเค แล้วครับผมเกมน่าเล่นหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมลองโหลดมาเล่นกันด้วยครับผม แต่เกมมันค่อนข้างเล่นเพลินๆสบายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็แค่ปลูกต้นไม้รดน้ำแค่นั้นเอง เหมือนเกมจะเป็นทดลองเล่นก่อนเปิดจริงหรือเปล่านะใช่ไหม ยังไงก็น้องๆก็อย่าลืมโหลดกันมานะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมเป็นไงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งดีกว่าเพลินๆอยู่รอแครอทโต จึ๊บเดี๋ยวเราอัพอันนี้จะอัพทันไหม แครอทโตในอีกสองนาทีเดี๋ยวรดน้ำก่อน อยู่ดีๆก็ให้รดน้ำโอเครดไป โตขึ้นมาโตขึ้นมา นี่ โอ้โหโตไวเหมือนโกหก เจ็ดสิบสองนี่ไงมันขุดได้อีกนี่นะ ขุดเท่าไหร่ ก็ใช้ตังค์อยู่นะโอเคขุดต่อ ขุดต่อ มันจะใช้ตังค์มากขึ้นเรื่อยๆ นี่ไงเหลือเก้าบาท แปลงค่อนข้างใหญ่แล้ว ตอนนี้อยากปิดเสียงเพลงในเกม <laughs> จะได้ไม่มีปัญหา โอเคไม่เป็นไร แต่เสียงค่อนข้างเบาอยู่นะ จึ๊บ เจ็ดสิบสอง รอก่อนรอก่อนไม่รีบไม่รีบโอ้ให้รดน้ำบ่อยจัง นี่ไงโตแล้ว จุ๊บจุ๊บเก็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 บ เลเวลสี่โอเคงั้นก็ไปแล้วครับผมยังไงก็อย่าลืมโหลดกันมาลองเล่นนะครับผม โชคดีครับผม